เปิดลิสต์ ห้า นักแสดงศิลปิน มีทรัพย์สินรวย ที่สุดในเกาหลี ต้องบอกเลยว่า อุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลี เติบโตอย่างก้าวกระโดดทั้งในระดับประเทศเอง และระดับโลกเดินหน้าอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ศิลปินดังทั้งจากสายนักร้อง และนักแสดงสามารถทำรายได้ได้อย่างน่าทึ่ง ล่าสุดมีการเปิดเผยมูลค่าทรัพย์สิน ของนักแสดงศิลปินเกาหลีใต้ ที่ร่ำรวยและมากที่สุดโดยมีการจัดอันดับเอาไว้ดังนี้ อันดับหนึ่ง พระเอกซุปตาที่มีค่าตัวแพงที่สุดในวงการ คิมซูยอน คิมซอฮุน ปัจจุบันมีทรัพย์สินมากถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา คิดเป็นเงินไทยประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท อันดับสอง เป็นของพระเอกดังอย่าง โซจีซบ Sojisub ปัจจุบันมีทรัพย์สินมากถึง สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน อันดับสาม ได้แก่นางเอกซุปตาตัวท็อปของวงการอย่าง ซองเฮเคียว Songhyekyo ปัจจุบันมีทรัพย์สิน สามสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท อันดับสี่ พระเอกซุปตาเบอร์ต้น อีจงซอกเลคองสุข ปัจจุบันมีทรัพย์สินสูงถึง สามสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท อันดับห้ามาแรงสุดๆ สำหรับลิซ่า BLACKPINK ศิลปินไอดอลสาวเพียงหนึ่งเดียว ปัจจุบันมีทรัพย์สินสูงถึง สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาหรือประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ล้าน